เมาส์กูเป็นงี้เลยสัส
เนี่ยมันดู มันยิงหยอกเอ้ยมันยิง
มันยิงเลี่ย
ล่อมันเออยิงเรียก
เฟรมเฟรมเคาะเคาะหัวเคาะหัวมาสักทีนี่เคาะหัวมาสักที เคาะหัวดิเคาะหัวดิเคาะหัวดิเคาะหัวสักทีดิ
ยังยังยัง กูอยากทำอยู่
<laughs>
ตูปิด
ไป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 เลยพี่
ไปไปมอน
เว้ย
ดี
อยู่ข้างบนเหรอ
อืม รีเอ้เตะมันเลยเอ้ตาตาบวชขอบวชให้หน่อยบวชเตะ
ได้หรือวะ เอาขอฟิว
เอา
ทำไมอ่ะ
เอาไงฟุก ดีเหรอ่ะ
นี่แหละ
มีนะพี่ข้างบน เอา โอเค
ไอ้ข้างบนตายยัง
ไม่รู้พี่
เอาไง
ว่าอยู่ขวามาเห็นมึงก่อน
เดี๋ยวละ โอ้ย
อุ้ย
มีอีกตัว
มอนเสริม
ไปเติมไปเติมเติมเลย
เออแม่งเห็นว่าเฮีย
วิ่งเลย
วัดแฟดนะ
ไปแล้ววะ
โอเค
เออ
โอ้ เอาจั่ว
ตาบอด
เออกูว่ากูว่ามาแน่
เอา double smoke
โอ้โหมึงไปไหนอะ
ขอบคุณมอน
เฮ้ย
โอ้ยมันไม่ตายวะ
ล่างล่าง
อยู่ตรงนั้นแหละตรง